จอมแม่นเผยสเปค vivo X100s ใช้ชิป Dimensity 9300+ รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ อาจเปิดตัวที่จีนมี.ค.นี้ ล่าสุดทาง Digital Chat Station จอมแม่นฝั่งจีน ก็ได้เผยสเปคของ vivo X100s ที่เป็นว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของแบรนด์ ที่อาจจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ โดยจอมแม่นรายนี้เผยว่า vivo X100s จะใช้ชิปประมวลผลตัวท็อปสุดของ MediaTek คือ Dimensity 9300 Plus ที่เป็นรุ่น Overclock มากขึ้นจากรุ่น Dimensity 9300 พร้อมแสดงผลบนหน้าจอ OLED เป็นแบบแบน ความละเอียด Full HD Plus และยังให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ซึ่งอาจชาร์จช้ากว่า X100 ที่ทำได้ถึง 120 วัตต์ครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นในรุ่นนี้จะรองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเป็นแบบ optical ตัวเครื่องได้กรอบโลหะ และกระจกที่ฝาหลัง แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีรุ่นพิเศษแบบวัสดุหนังเทียมด้วยหรือไม่นะครับ คาดว่า vivo X100s จะมีทั้งหมด 4 สี โดยจะมีสีขาวเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับ ส่วนวันเปิดตัวก็น่าจะอยู่ในงานเดียวกันกับ Fold 4 และ Fold 3 Series ที่จีนในเดือนมี.ค.นี้ครับ